นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมทำไมเวลาที่เราดูละครไทยสมัยก่อนเนี่ยตัวละครฟันดำทุกตัวเลย สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ สังเกตกันไหมคะเวลาที่เราดูละครไทยเก่าๆ หรือว่าไปอ่านวรรณกรรมวรรณคดีดูรูปถ่ายคนไทยสมัยก่อนเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าคนไทยเนี่ยฟันไม่ได้ขาวแบบเราทุกวันนี้นะคะ อยากรู้กันไหมคะว่าเขาไปทำท่าไหนฟันเขาถึงดำแบบนั้น เขาตั้งใจจะฟันดำเองหรือว่าเขาไปทำอะไรมาแล้วฟันดำโดยช่วยไม่ได้นะคะ วันนี้วิวก็เลยเก็บรวบรวมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับการฟันดำของคนสมัยก่อนมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ถ้าเราพูดในประวัติศาสตร์ทั่วโลกเนี่ยโอ้โห มนุษย์เรามีความพยายามจะดูแลฟันดูแลช่องปากกันมานานแสนนานแล้วค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเน้นไปที่อารยธรรมไหนนะคะ บางอารยธรรมก็เน้นไปที่ความสะอาดของช่องปาก บางอารยธรรมก็เน้นไปที่การลดกลิ่นปาก บางอารยธรรมก็เน้นมากๆว่าโหยฟันฉันจะต้องขาวถึงจะสวยนะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราจะมาดูเรื่องการดูแลฟันโดยเฉพาะเนี่ยนะคะ เอาที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่วิวหาเจอเนี่ยนะก็มีมาสักประมาณ ห้าพัน ปีก่อนคริสต์ศักราชค่ะ ก็เรียกได้ว่าเก่าแก่มากๆนะทุกคน ซึ่งในแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละอารยธรรมเนี่ยนะคะ มนุษย์เรามีความคิดสร้างสรรค์สูงมากในการดูแลฟันค่ะ มีตั้งแต่เอาหนูมาถูฟันเอาไวน์มาบ้วนปากอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งวิวเล่าไปแล้วในคลิปสูตรลับฟันขาว ห้าพัน ปีนะคะ สามารถย้อนไปดูได้ค่ะ แต่วันนี้เราจะมาโฟกัสที่ไทยเรานี่แหละค่ะ คือเอาจริงๆ ถ้าพูดถึงความสะอาดเนี่ยนะคะ คนเราก็น่าจะนึกถึงสีขาวเป็นหลักไม่ใช่หรอ ฟันสีขาวๆอยู่ดีๆจะไปทำให้มันดำทำไม หรือว่าคนไทยสมัยก่อนเขาไม่ได้ตั้งใจทำให้ฟันเขาดำอาจจะแค่แบบฟันสงฟันเสียมันเลยดูเป็นสีดำหรือเปล่านะ อันเนี้ยต้องบอกว่าไม่ใช่เลยนะทุกคน เพราะถ้าสมมติว่าเราไปดูในวรรณคดีไทยเนี่ยนะคะ เราจะเห็นว่ามันมีบทชมโฉมหรือบทชมหน้าตานะของทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายในวรรณคดีไทยเนี่ยหลายต่อหลายคนมากๆค่ะ ที่เขาชมว่านี่แหละคือสวยนี่แหละคือหล่อและหนึ่งในลักษณะที่จะต้องสวยจะต้องหล่อก็คือฟันเนี่ยจะต้องเป็นสีดำค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในกาบหอโคลงนิราศทานโศกของเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยนะคะ ก็มีบทหนึ่งที่เขียนชมผู้หญิงไว้ค่ะ บอกว่าพิษฟันรันเรียงเรียบเป็นระเบียบเปรียบแสงนิน ส่วนอีกบทหนึ่งที่จะเด่นมากๆเลยก็คือบทชมโฉมนางสีดาค่ะที่วิวชอบยกบ่อยๆนั่นแหละพิษพักผ่องพักจันทรพิษขนงโก่งงอนดังคำสอนศิลป์ใช่ไหมพอไล่ไล่ไล่พิษนู่นพิษนี่ไปเรื่อยๆ มันจะมาถึงฟันค่ะ พิษทนดั่งนินอันเรียบรายค่ะ ก็คือดูฟันแล้วเหมือนกับสีนินที่เรียงเป็นระเบียบเลย แปลว่าคอนเซปต์ความสวยงามของฟันของคนไทยสมัยก่อนเนี่ยคือ หนึ่ง ต้องเรียงเป็นระเบียบนะคะ และ สอง ต้องเป็นสีนินหรือว่าเป็นสีดำแล้วเป็นสีดำที่เงาเงาและเรียบค่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นสีดำแบบกระดำกระด่างนี่ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ และต้องบอกว่าเรื่องความนิยมเนี่ยมันไม่ได้ปรากฏอยู่แค่ในวรรณคดีนะทุกคน แต่มันไปปรากฏอยู่ในความเชื่อหรือว่าวัฒนธรรมประจำวันของคนไทยสมัยก่อนด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่คนสมัยก่อนเขาอวยพรกันในขันหมากอะทุกคน มันมีคำอวยพรบอกว่าขอให้ฟันดำดั่งลูกหว้า ขอให้ปัญญาเหมือนมโหสถ ไอ้ปัญญาเหมือนมโหสถเนี่ยเข้าใจได้ว่าอ๋อขอให้ฉลาดเหมือนกับมโหสถนะ ซึ่งมโหสถเป็นตัวละครที่ฉลาดถูกต้องไหมแต่ขอให้ฟันดำเหมือนลูกหว้าเนี่ยแปลว่าคนสมัยนั้นเขามองว่าฟันสีดำเหมือนกับลูกหว้าสีดำเนี่ยมันคือความสวยดังนั้นมันก็เหมือนอวยพรว่าเฮ้ยขอให้เธอฉลาดและขอให้เธอสวยด้วยนะ ประเด็นก็คือแล้วอะไรที่มันอยู่เบื้องหลังแนวคิดนี้ทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นทำไมเขาถึงคิดว่าฟันดำเนี่ยมันคือสวยนะคะเอาจริงๆวิวคงไม่ได้มีคำตอบให้ทุกคนหรอกแต่ว่าเท่าที่ไปศึกษามาเนี่ยนะคะ มันก็มีสองสาเหตุค่ะที่ เขาเชื่อกันว่านี่แหละมันต้องสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งนี่แหละที่ทำให้คนสมัยก่อนเนี่ยนะมองว่าฟันดำเท่ากับสวยค่ะสาเหตุแรกก็คือการทำตามๆกันค่ะทุกคนคือคนสมัยก่อนเนี่ยเขามีการเคี้ยวหมากใช่ไหมเหมือนที่วิวเคยลองเคี้ยวให้ดูทุกคนคือพอเคี้ยวหมากเสร็จอุ๊ยฟันดำฟันดำเสร็จน้ำหมากทำให้ปากแดงอีกปากสีแดงตัดกับฟันสีดำเฮ้ยดูดีจังเลยอุ๊ยคนนั้นฟันดำดูเท่ดีจังเลยทำตามดีกว่าเหมือนกับที่ทุกวันนี้เรามีแฟชั่นอะไรสักอย่างเกิดขึ้นมาแบบอ่ะสมัยก่อนเราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าตาสองชั้นแปลว่าสวยแต่พอมีใครสักคนทำตาสองชั้นแล้วคนนั้นสวยมันก็กลายเป็นว่าทุกคนต้องไปกรีดตาสองชั้นตามหรือว่ามีใครสักคนไปสักคิ้วแล้วเขาก็มองว่าสักคิ้วแล้วสวยเราก็เลยต้องไปสักคิ้วตามอะไรทำนองนี้นะคะดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นค่านิยมค่ะว่าคนสมัยก่อนนี่เขาคิดว่าถ้าจะบอกว่าใครสวยใครงามเนี่ยนะแปลว่าปากต้องแดงแล้วฟันต้องดำต้องตัดกันฉุบฉับส่วนสาเหตุที่สองเนี่ยนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องความเชื่อนิดนึงค่ะทุกคนคือคนสมัยก่อนเนี่ยเขามองว่าฟันดำเนี่ยคือฟันที่แข็งแรงนะและนี่คือฟันของมนุษย์เพราะเขาเชื่อว่ามีแค่ปีศาจกับสัตว์เดรัจฉานเท่านั้นแหละที่มีฟันสีขาวนะคะอ่ะมองไปที่สัตว์ทุกตัวสัตว์ทุกตัวฟันขาวหมดเลยแปลว่าถ้าสมมติว่ามนุษย์เราฟันดำมนุษย์เราก็จะแตกต่างจากสัตว์มันก็เป็นวิธีการคิดอย่างนี้แหละว่าทำยังไงให้เราดูเหนือสัตว์ขึ้นไปแปลว่าเราจะต้องทำตัวเราให้ไม่เหมือนสัตว์ในเมื่อสัตว์ฟันขาวงั้นเราฟันดำดีกว่าซึ่งความเชื่อนี้เนี่ยนะคะวิวก็ไม่ได้มโนขึ้นมานะทุกคนแต่ว่ามันไปปรากฏอยู่ในบันทึกของนิโคลัสแคแวร์ค่ะซึ่งเป็นชาวฝรั่งเศสเขาเนี่ยได้เดินทางเข้ามาที่อาณาจักรอยุธยาเนี่ยนะคะในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะและเขาก็ได้บันทึกอะไรเกี่ยวกับคนไทยเกี่ยวกับอุปนิสัยวัฒนธรรมไทยเอาไว้พอสมควรเลยนะซึ่งเขาเนี่ยนะคะก็เขียนไว้ว่าสิ่งที่ผู้หญิงสยามไม่อาจทนดูพวกเราได้ก็คือตรงที่พวกเรามีฟันขาวเพราะพวกนางเชื่อกันว่าภูตผีปีศาจเท่านั้นมีฟันขาวและเป็นเรื่องที่น่าอับอายที่มนุษย์จะฟันขาวเหมือนสัตว์เดรัจฉานอันนี้ก็คือความเชื่อของคนสมัยนั้นนะคะและสำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยคนไทยมโนมีแค่คนไทยเท่านั้นแหละที่อยากฟันดำไม่ใช่แค่คนไทยหรือคนสยามเท่านั้นนะทุกคนที่จะอยากทำให้ตัวเองฟันดำและเชื่อว่าฟันดำแปลว่าสวยค่ะแต่มันก็มีชาติอื่นๆเหมือนกันนะคะที่บ้าการที่ฟันดำหรือฟันเป็นสีค่ะโดยเฉพาะในโซน Southeast Asia หรือว่าโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยนะคะไล่ยาวไปจนกระทั่งถึงโซนโอเชียเนียเนี่ยเขาก็เชื่อแบบนี้เหมือนกันทุกคนแต่เหตุผลเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันไปหน่อยบางที่ก็กลัวว่าแบบฟันขาวจะเหมือนภูตผีปีศาจบางที่ก็รู้สึกว่าการทำฟันดำเนี่ยมันเป็นการรักษาฟันไม่ให้ฟันสึกกร่อนอะไรอย่างนี้นะคะชาติหนึ่งที่เด่นมากเลยเรื่องการย้อมฟันดำเนี่ยก็คือญี่ปุ่นนั่นเองค่ะและช่วงเวลาที่เขาฮิตย้อมฟันดำเนี่ยก็ใกล้เคียงกับช่วงอยุธยาของเรามากๆนะช่วงนั้นเราก็มีการติดต่อซื้อขายกับญี่ปุ่นเหมือนกันแต่เนื่องจากวิวไม่ได้ค้นไปถึงตรงความเชื่อมโยงตรงนั้นดังนั้นเราจะไม่เคลมนะที่นี้นะคะว่าอาจจะได้รับอิทธิพลซึ่งกันและกันสิ่งที่เรารู้ก็คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีการย้อมฟันดำเหมือนกับคนไทยเลยทุกคนซึ่งเขาจะเรียกสิ่งนี้ว่า Ohaguro ค่ะมันจะเป็นประเพณีที่เด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงเนี่ยพออายุได้สิบห้าเนี่ยนะคะเขาก็จะเริ่มย้อมฟันดำกันค่ะเพื่อที่จะบอกว่าฉันเข้าสู่วัยผู้ใหญ่แล้วนะตอนแรกๆมันก็เป็นสัญลักษณ์ประมาณนี้แหละคือวัยรุ่นนะเขาย้อมกันเพื่อที่จะบอกว่าเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ในช่วงเวลาต่อมาเนี่ยนะคะก็กลายเป็นว่าขุนนงขุนนางผู้หยงผู้หญิงย้อมฟันดำกันหมดเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนฟันดำกันทั้งนั้นเลยค่ะซึ่งสาเหตุการย้อมฟันดำของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะก็มีคนสันนิษฐานค่ะบอกว่า อาจจะเกิดจากว่าตอนแรกเนี่ยนะผู้หญิงเริ่มย้อมก่อนเพราะว่าผู้หญิงญี่ปุ่นสมัยก่อนน่ะจะต้องทาหน้าขาวใช่ปะแล้วคือความหน้าขาวของญี่ปุ่นเราเคยเห็นใช่ปะเกอิชาหรือว่าโออิรันคำว่าขาวคือขาวจริงๆขาวแบบ liquid paper ทุกคนพอหน้ามันขาวขนาดนั้นปุ๊บยิ้มมาโอ้โหฟันมนุษย์เราอ่ะมันไม่มีทางขาวแบบขาวจั๊วนึกออกปะพอหน้ามันขาวมากๆมันก็เลยทำให้ฟันน่ะดูเหลืองแล้วมันดูไม่สวยอ่ะในเมื่อฟันมันดูเหลืองแล้วอ่ะแก้ปัญหาย้อมเป็นสีดำไปเลยแล้วกันจะได้ตัดกับสีหน้าสีปากด้วยฉุบฉับดูสวยงามนะคะและต้องบอกว่าในยุคสมัยต่อมาเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ผู้หญิงนะคะที่ย้อมฟันดำแต่ว่าซามูรงซามูไรก็ย้อมเหมือนกับที่วิวว่านี่แหละซึ่งเขาก็บอกว่าอาจจะเกิดจากการพยายามย้อมเพื่อปกปิดว่าตัวเองเนี่ยมีฟันผุมีฟันเป็นร่องเป็นรอยอะไรอย่างนี้เนี่ยค่ะอย่างไรก็ตามวันนี้เราไม่ได้ตั้งใจจะไปพูดถึงชาติอื่นแล้วคนไทยเนี่ยเขาทำยังไงฟันเขาถึงดำขนาดนั้นเขาจะนั่งเคี้ยวหมากเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวจนกว่าฟันเขาจะดำจริงๆหรือเปล่านะคะคือถ้าจะบอกแบบนั้นมันก็ใช่ทุกคนคือฟันดำเนี่ยมันเริ่มจากการเคี้ยวหมากนี่แหละค่ะปัญหาก็คือกว่าจะถึงวันที่มันเรียบมันดำสนิทเนี่ยมันยากมันจะออกเป็นสีแบบแดงๆกระดำกระด่างเปื้อนๆมากกว่าเพราะมันเกิดจากการที่น้ำหมากสีแดงๆเนี่ยไปเลอะฟันถูกต้องไหมดังนั้นการที่จะฟันดำจากการเคี้ยวหมากแล้วให้มันตรงกับรสนิยมของคนสมัยนั้นที่จะต้องดำแล้วเรียบแล้วเนียนแล้วเงาแล้วต้องดำสนิทเนี่ยมันก็อาจจะยากนิดนึงค่ะก็เลยมีนวัตกรรมที่เรียกว่าชี่หรือว่าซี่นะคะซึ่งซี่เนี่ยนะคะมันก็เหมือนกับยาสีฟันของคนสมัยก่อนค่ะแต่จุดประสงค์เนี่ยเขาไม่ได้เอามาแปรงเพื่อให้ฟันสะอาดหรือว่าฟันขาวนะคะแต่เขาเอามาขัดฟันเพื่อให้ฟันดำโดยวิธีเนี่ยนะคะก็คือเอากะลามะพร้าวเนี่ยมาเผาไฟให้มันไหม้นะคะจนยางในกะลาเนี่ยมันออกมาค่ะแล้วเขาก็เอายางนั้นน่ะเอามาขัดฟันนะคะเรียกว่าซี่ค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งวิธีนะคะคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะพยายามสูบบุหรี่ให้ฟันดำนะคะเหมือนกับที่เราเห็นอยู่บนหน้าซองบุหรี่นั่นแหละที่บอกว่าสูบบุหรี่แล้วฟันดำฟันดำซึ่งที่เล่าไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะอาจจะเป็นวิธีที่แบบเก่าแก่โบราณมากๆค่ะแต่ในยุคสมัยถัดๆมามันก็จะมีเทคโนโลยีอะไรต่างๆอีกมากมายแหละว่าทำยังไงให้ฟันดำนะคะยกตัวอย่างเช่นในบางสมัยเนี่ยก็จะมีการใช้ผงสีดำที่นำเข้ามาจากจีนเนี่ยนะคะขัดฟันถูฟันตั้งแต่เด็กเพื่อพยายามจะทำให้ฟันดำค่ะส่วนบางคนเนี่ยก็ยังนิยมวิธีเดิมๆค่ะคือเด็กผู้ชายก็พยายามสูบบุหรี่ตั้งแต่เด็กนะคะส่วนเด็กผู้หญิงก็พยายามเคี้ยวหมากตั้งแต่เด็กค่ะในบรรดาวิธีทั้งหลายที่วิวเล่าไปเนี่ยมันก็มีอีกวิธีหนึ่งทุกคนที่เอาจริงๆส่วนตัวก็ไม่เคยได้ยินที่ไหนเลยแล้วก็ไม่เคยอ่านเจอที่ไหนเลยนะคะนอกจากในบันทึกของคุณแซแวร์คนเดียวเลยค่ะเขาบันทึกเอาไว้ว่าผู้หญิงกับผู้ชายในอยุธยาสมัยนั้นเนี่ยจะต้องพยายามทำให้ตัวเองฟันดำตั้งแต่อายุ สิบสี่ สิบห้า ละและวิธีการเนี่ยนะ step แรกก็คือล้างฟันด้วยน้ำมะนาวก่อนนะหลังจากนั้นก็ใช้น้ำยาชนิดนึงถูๆขัดๆจนฟันเนี่ยกลายเป็นสีแดงจากนั้นก็ใช้ผงกะลามะพร้าวเผาไฟเอามาขัดทับจนกลายเป็นสีดำนะคะประเด็นก็คือเขาบันทึกเอาไว้ว่าคนที่จะเข้าพิธีเนี่ยที่จะทำให้ฟันดำเนี่ยนะมันเป็นพิธีที่ทรมานมากทุกคนคือระหว่างพิธีเนี่ยกินอะไรไม่ได้เลยนะหยอดได้แต่น้ำข้าวต้มเย็นๆเพราะว่ามันจะระบมฟันมากไรฟงไรฟันกระจุยกระจายหมดค่ะบางคนก็ถึงขั้นแบบล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บเหงือกปากบวมเป่งกันไปเลยทีเดียวค่ะซึ่งถ้าเอาเทียบกับสมัยเนี้ยก็ชวนให้นึกถึงเวลาที่เราไปทำศัลยกรรมเนอะที่แบบว่า อยากสวยก็ต้องทนนะ อย่างไรก็ตามนะคะ อันนี้ต้องกาดอกจันใหญ่ๆไว้ว่าสมัยก่อนเขาอาจจะไม่ได้ทำแบบนี้จริงๆก็ได้ค่ะ เพราะว่าอย่าลืมว่าบันทึกที่ฝรั่งเขียนถึงคนไทยเนี่ยหลายๆครั้งเขาก็เขียนไม่ได้ตรงกับความจริงนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจภาษาของเราดี หรือเข้าใจสิ่งที่เราทำผิดๆ หรือบางครั้งเขาก็เขียนให้เว่อร์ๆเพื่อที่ว่าพอเอากลับไปที่บ้านเขาเนี่ยมันจะได้ดูแบบโอ้โหประเทศนี้ที่ฉันไม่เคยรู้จักมันมีอะไรแบบนี้ด้วยหรอ แบบนี้ก็เป็นได้นะคะ หลังจากที่คนไทยของเราพยายามทำให้ฟันตัวเองดำมาเป็นร้อยๆปีเนี่ยอยากรู้กันไหมคะว่าคนไทยสมัยนี้ทำไมเราถึงฟันขาวทำไมเราไม่นิยมฟันดำเหมือนในสมัยนั้นล่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าการที่คนไทยเราเปลี่ยนจากนิยมฟันดำเป็นนิยมฟันขาวเนี่ยนะ มันไม่ใช่กระบวนการที่เกิดขึ้นในข้ามคืนทุกคน มันไม่มีใครที่ลุกขึ้นมาบอกว่าเอาล่ะทุกคนเรามาฟันขาวกันเถอะแล้วดีดนิ้วปึ้งแล้วทำให้ทั้งประเทศเนี่ยกลายเป็นฟันขาวนะคะ แต่มันเป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไป โดยครั้งแรกเนี่ยนะคะ น่าจะเริ่มต้นขึ้นในปีพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันสามร้อยแปดสิบ ค่ะ ในสมัยนั้นเนี่ยนะคะ สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยเริ่มมีมิชชันนารีชาวอเมริกันเข้ามาค่ะ และพวกนี้ไม่ได้เข้ามาเพื่อเผยแผ่ศาสนาเท่านั้นนะคะ แต่เขาเอาวิทยาการต่างๆเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหรือว่าการแพทย์เราจะเห็นว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลมากๆกับทั้งการศึกษาแล้วก็การแพทย์ของไทยนะคะ เพราะว่านี่คือหนึ่งในวิธีที่กลุ่มมิชชันนารีเนี่ยใช้เผยแผ่ศาสนาทั่วโลกค่ะ โดยมันมีหลักฐานว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเจ้าพระยาพระคลังปวดฟันขึ้นมานะคะแล้วก็ไม่ได้เลือกวิธีรักษาแบบไทยโบราณค่ะ แต่ว่าเลือกใช้มิชชันนารีเนี่ยเข้ามาดูแลฟันนะคะ ดังนั้นแปลว่ามันเริ่มมีการดูแลฟันแบบตะวันตกเกิดขึ้นในสยามแล้วค่ะ จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะทุกคนที่เราก็รู้กันดีว่าเป็นยุคสมัยแห่งการล่าอาณานิคมนะคะ เราอยู่ระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศส ดังนั้นมันคือช่วงเวลาที่ประเทศของเราเนี่ยจะต้องพยายามพัฒนาตัวเองให้ดูศิวิไลซ์ที่สุดใช่ไหมให้ดูเป็นแบบว่าเฮ้ยเราเจริญทัดเทียมตะวันตกนะพวกแก ดังนั้นมันก็เริ่มมีแนวคิดเข้ามาในยุคนี้นี่แหละค่ะว่าเฮ้ยตะวันตกคนนิยมแบบนี้หรือว่าเราควรจะไปนิยมแบบนั้นแทนนะคะ ซึ่งในยุคสมัยเดียวกันเนี่ยสมัยรห้าของเราก็ตรงกับสมัยเมจิของญี่ปุ่นใช่ไหมและญี่ปุ่นเนี่ยก็เริ่มมีการห้ามย้อมฟันดำในยุคสมัยเดียวกันนี่แหละค่ะ ส่วนในไทยของเราเนี่ยนะคะ ตัวอย่างชัดๆเลยก็คือรัชกาลที่ห้านี่แหละค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วพระองค์เนี่ยโปรดการเคี้ยวหมากมากนะทุกคน แต่ว่าพระองค์จะต้องเสด็จประพาสยุโรปใช่ไหมจะต้องไปหูเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆมากมายในยุโรป ถ้าไปแบบฟันดำนี่โอ้โหไม่ได้เลย จะต้องโดนหาว่าล้าหลังแน่นอน ดังนั้นพระองค์เนี่ยนะคะก็เลยจะต้องหันมาขัดพระทนหรือว่าฟันเนี่ยให้ขาวเหมือนกับชาวยุโรปค่ะ เพื่อที่ว่าพระองค์จะได้เสด็จประพาสยุโรปในครั้งแรกนั่นเอง และแน่นอนว่าตามสไตล์ในยุคนั้นค่ะ พระราชนิยมคือจุดกำเนิดแฟชั่นถูกต้องไหมอะไรที่เกิดขึ้นในวังอะไรที่เกิดขึ้นกับระดับสูงสุดของประเทศในยุคนั้นเนี่ยทุกคนก็จะต้องพยายามทำตามค่ะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเจ้านายในวังหรือว่าเหล่าขุนนางเนี่ยก็เลยหันมาขัดฟันให้ขาวตามรัชกาลที่ห้ากันแบบพรึบพรับเลยค่ะ ซึ่งหลายๆคนในยุคนั้นก็บ่นกันนะคะว่าการพยายามขัดฟันให้ขาวเนี่ยโอ้โหมันเสียวฟันมากเลยแต่ก็ต้องทนไปนะเพื่อแฟชั่นนะทุกคน และอีกยุคนึงนะคะที่ทำให้คนไทยเนี่ยหันมาฟันขาวกันแบบจริงจังมากขึ้นเลยก็คือในสมัยรัชกาลที่หกนั่นเองค่ะ ซึ่งพระองค์เนี่ยนะคะทรงประกาศไว้บอกว่าการที่ผู้หญิงกินหมากฟันดำเป็นของที่ถูกชาวต่างประเทศเขาติเตียนมาช้านานแล้ว และข้าพเจ้าเองก็สารภาพว่า ข้าพเจ้าเองก็ชังหญิงฟันดำอย่างที่สุด พอพระราชนิยมมาแบบนี้ปุ๊บ มันก็เลยทำให้คนหนุ่มสาวในสยามยุคนั้นอะเลิกเคี้ยวหมากกันแบบพรึบพรับเลยค่ะ และอย่างที่เล่าไปเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเห็นว่าค่านิยมฟันขาวเนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมจากคนนี้แพร่ไปที่คนนั้นแพร่ไปที่คนนู้น คนนี้เห็นว่าฟันขาวดีก็ทำตามทำตามกันมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งในที่สุดค่ะ ความนิยมฟันขาวเนี่ยก็ชนะฟันดำอย่างชัดเจนเลยก็คือในปีพุทธศักราชที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วนะคะ ในครั้งนั้นเนี่ยนะคะมีการประกวดนางสาวไทยค่ะทุกคนที่กระทรวงมหาดไทยจัดขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานฉลองรัฐธรรมนูญค่ะ ทีเนี้ยการจะขึ้นไปเป็นนางสาวไทยเนี่ยเขาก็ต้องมี checklist ว่าเฮ้ยอะไรคือความสวยอะไรคือการที่คุณจะขึ้นไปประกวดเป็นนางสาวไทยได้นะ มันมีการระบุเอาไว้เลยว่าคนที่จะขึ้นประกวดนางสาวไทยได้เนี่ยต้องฟันขาวเท่านั้นฟันดำนี่ไม่ผ่านนะคะ ห้ามขึ้นประกวดค่ะ แปลว่ามันก็เป็นการเซตมาตรฐานแล้วใช่ไหมว่าฟันขาวคือสวยฟันดำคือไม่รอด นอกจากนี้ทุกคนในยุคสมัยเดียวกันเนี่ยนะคะ มันก็มีอีกปัจจัยหนึ่งค่ะ ที่อาจจะทำให้ค่านิยมฟันดำเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนเลย เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะคะ ไทยเรามีการนำเข้าฟันปลอมจากต่างประเทศค่ะ โดยประเทศที่เรานำเข้าเนี่ยก็คือไซปรัสทุกคน ซึ่งตอนนั้นอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ฟังดูตลกนิดนึงนะ เพราะว่าตะวันตกเนี่ยพยายามจะบอกแล้วว่าฟันดำเนี่ยคือไม่สีวิไลแต่ในขณะเดียวกันชาวตะวันตกเองก็เป็นคนผลิตฟันปลอมสีดำแล้วก็ส่งมาขายที่ไทยอ่ะทุกคน อย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งมันทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยขาดแคลนการส่งองค์ส่งออกอะไรมีปัญหานะคะ ทีนี้ฟันปลอมมันก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากสงครามค่ะ คือฟันปลอมสีดำอ่ะมันส่งมาไม่ถึงไทย ดังนั้นคนที่ฟันดำก็จะเริ่มรู้สึกว่าอ้าวแล้วถ้าสมมติว่าฟันฉันหายไปฉันก็ไม่มีฟันปลอมใส่สิ คนก็เลยนิยมฟันดำเนี่ยน้อยลงน้อยลงค่ะ และตะปูตัวสุดท้ายนะคะ ที่ตอกลงไปบนฝาโลงเลยบอกว่าทุกคนเลิกคิดฟันดำได้แล้วก็คือการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมในสมัยจอมพลปพิบูลสงครามค่ะ มันจะมีข้อกำหนดอะไรออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมเพื่อที่จะทำให้ประเทศเราเนี่ยทันสมัยหรือว่าซีวิไลเทียบเท่ากับต่างประเทศค่ะ เช่นแบบว่าเราจะต้องใส่หมวก เราจะต้องทักทายกัน ผู้หญิงจะต้องเลิกใส่โจงกระเบนหันไปใส่เป็นผ้าซิ่นแทนหรือกระโปรงแทนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
และหนึ่งในนั้นนะคะก็คือประกาศเชิญชวนให้เลิกกินหมากค่ะ ซึ่งออกมาในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ค่ะ ก็คือประกาศให้ข้าราชการตามกระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยเชิญชวนว่าเฮ้ยหยุดกินหมากก่อนนะคะ ซึ่งต่อมาก็มีประกาศออกมาเรื่อยๆค่ะ และในที่สุดนะคะก็มีข้าราชการบางคนเนี่ยเข้มมากถึงขนาดที่ไม่ให้บริการแก่คนที่กินหมากจนฟันดำค่ะ
ประกอบกับในยุคสมัยเดียวกันเนี่ยนะคะ มันมีการนำเข้าลิปสติกจากต่างประเทศเนี่ยมากขึ้นค่ะ ดังนั้นสาวๆจากเดิมที่กินหมากเพื่อให้ปากดูแดงเหมือนแบบว่าปากแดงระเรื่อเนี่ยเขาก็บอกว่าเออฉันก็ไม่จำเป็นต้องเคี้ยวหมากเพื่อให้ปากแดงละฉันทาลิปเอาง่ายกว่าเยอะนะคะ และแล้วค่ะด้วยปัจจัยทั้งหมดและวิวัฒนาการทั้งหมดที่วิวเล่ามาเนี่ยก็เลยทำให้ค่านิยมของการที่บอกว่าฟันดำคือสวยเนี่ยได้สูญหายไปจากไทยในที่สุดนะคะ กลายเป็นว่าอ่ะเราหันมานิยมฟันขาวเรียบร้อยแล้วค่ะ และด้วยค่านิยมใหม่นี้เองค่ะทุกคนทำให้ในสยามหรือว่าในประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยนะเริ่มหันมานิยมการใช้ยาสีฟันแบบตะวันตกมากขึ้นค่ะ เราก็จะเห็นว่าตั้งแต่ช่วงปีพศ สองพั พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นมาเนี่ยนะออกคำโฆษณากันมากมายและคำโฆษณาเหล่านั้นจะบอกว่ายาสีฟันช่วยให้ฟันขาวค่ะอย่างยี่ห้อเนี้ยโอดอก็จะบอกว่าโอดอจากบำรุงรักษาฟันของท่านให้ขาวงามสะอาดสุขใสเหมือนดั่งแสงไข่มุกแท้จะเห็นว่าจากเดิมที่เราชอบเปรียบกันว่าฟันสวยเรียบดั่งนิลเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะคะกลายเป็นฟันสวยดั่งไข่มุกเพราะว่าเรานิยมสีขาวกันแล้วไงทุกคนซึ่งตรงนี้จะไปสอดคล้องกับโฆษณายาสีฟันในสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งในยุคเดียวกันเขาก็จะโฆษณาว่าฟันเนี่ยสวยเหมือนไข่มุกเหมือนกันคือแบบว่าเพร์ลว่าอย่างนั้นเถอะอย่างไรก็ตามนะคะเมื่อกี้เราพูดถึงยาสีฟันฝรั่งกันไปใช่ไหมแต่ทุกคนรู้กันไหมว่าในประเทศของเราเนี่ยนะเราไม่ได้ใช้แค่ยาสีฟันฝรั่งนะแต่เรามียาสีฟันของไทยเราใช้ด้วยทุกคนและไม่ได้เพิ่งจะมาเกิดหลังๆนี้เลยนะคะแต่ว่าเกิดมาตั้งแต่ปีพุทธศักราชที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ แล้วค่ะมาถึงปีนี้ก็คือทะลุร้อยปีไปแล้วนะคะนั่นก็คือยาสีฟันวิเศษนิยมทุกคนซึ่งเป็นยาสีฟันสมุนไพรไทยที่อยู่มานานมากแบบน่าจะเป็นยี่ห้อแรกเลยทีเดียวนะคะโดยจุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยนะคะก็คือมีคุณหลวงอยู่คนนึงค่ะชื่อว่าหลวงแจ่มวิชาสอนเนี่ยท่านป่วยเป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิดค่ะก็คือโรคที่ขาดวิตามินซีนั่นแหละที่เราเพิ่งจะเล่าไปตอนโรคโจรสลัดนะนะท่านเนี่ยก็พยายามรักษาด้วยวิธีต่างๆนะคะจนกระทั่งมาเจอตำรับยาโบราณของท่านจมื่นสิทธิแสนยารักษ์ค่ะปรากฏว่าใช้ไปปุ๊บอุ้ยหายนะคะแล้วระหว่างที่กำลังรักษารักษากันเนี่ยนะคะมันก็ต้องมีการเที่ยวไปเที่ยวมาใช่ไหมท่านจมื่นที่เป็นเจ้าของตำรับยาเนี่ยนะก็เห็นว่านางผินที่เป็นภรรยาของคุณหลวงที่แบบน่าจะตามสามีมาด้วยเนี่ยเอ้ยดูเป็นคนขยันนะดังนั้นท่านจมื่นที่เป็นเจ้าของแบบตำรับยาเยอะแยะอยู่แล้วเนี่ยก็เลยบอกสูตรยาสีฟันสมุนไพรเนี่ยนะคะให้กับนางผินค่ะทีเนี้ยพอนางผินได้สูตรยาสีฟันไปปุ๊บก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันดีมากเลยอะก็เลยเอาไปทำแจกคนอื่นนะคะปรากฏว่าแจกกันไปแจกกันมาคนนั้นก็ใช้คนนี้ก็ใช้ทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยยาสีฟันนี้มันดีมากเลยอะแล้วก็เรียกร้องขอยาสีฟันสูตรนี้กันแบบเยอะแยะมากมายนะคะสุดท้ายนางผินก็เลยตัดสินใจว่าอะทำขายเลยแล้วกันค่ะดังนั้นมันก็เลยเป็นที่มาของยาสีฟันวิเศษนิยมนะคะที่ฮิตกันแบบทั่วบ้านทั่วเมืองอะทุกคนฮิตขนาดไหนเราไปดูคำโฆษณาเขาดีกว่าค่ะโฆษณาสมัยก่อนเนี่ยนะคะเขาจะบอกว่าประชาชนทั่วประเทศสยามชอบใช้ยาสีฟันวิเศษนิยมเพราะวิเศษนิยมได้ทำขึ้นก่อนยาสีฟันอื่นๆโปรดจำเครื่องหมายการค้ากระต่ายชมจันทร์และอักษรจอผอไขว้เหนือซองยาสีฟันวิเศษนิยมตามท้องตลาดขายห่อละเจ็ดสตางค์อันนี้กระซิบเป็นเกร็ดเล็กน้อยนะคะหลายคนฟังแล้วอาจจะเอ๊ะๆในใจนิดนึงว่าแล้วจอผอย่อมาจากอะไรจอผอเนี่ยย่อมาจากชื่อผู้ก่อตั้งสองคนค่ะผอก็คือผินชื่อของนางผินนะคะส่วนจอก็คือแจ่มวิชาสอนมาจากคุณหลวงแจ่มวิชาสอนสามีของนางผินนั่นแหละค่ะส่วนเครื่องหมายกระต่ายชมจันทร์เนี่ยนะคะก็มีที่มาเหมือนกันค่ะเกิดจากการที่นางผินเนี่ยเกิดปีกระต่ายส่วนคุณหลวงแจ่มเนี่ยนะคะเขาเกิดตอนเดือนหงายค่ะดังนั้นก็เลยเอามารวมกันกลายเป็นสัญลักษณ์กระต่ายชมจันทร์นะคะเป็นไงโรแมนติกไหมทุกคนขนาดโลโก้ยังเป็นโลโก้คู่เลยอะซึ่งอันนี้เป็นการนอกเรื่องนะคะดังนั้นกลับเข้าเรื่องของเราต่อค่ะต้องบอกว่าหลังจากที่วิเศษนิยมเขาอยู่คู่คนไทยมาเป็นร้อยปีเนี่ยนะนอกจากยาสีฟันวิเศษนิยมสูตรเดิมที่วิวก็ยังเห็นวางขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยนะคะเขาก็ยังมีตัวเลือกใหม่ๆที่ให้ดูเป็นสากลมากขึ้นค่ะก็คือนี่เลยค่ะทุกคน IVISN นะคะเป็นไงดูหลอดแล้วโอ้โหน่าใช้สุดๆเลยนะคะแต่ถึงจะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยนะคะเขาก็ยังคงอนุรักษ์คอนเซปต์เดิมค่ะคือใช้วัตถุดิบที่ทำมาจากธรรมชาตินะคะ ไม่มีสารอันตรายอย่างสารฟอกฟันขาว ซึ่งอาจจะทำลายสารเคลือบฟันได้ค่ะ ยาสีฟัน IVIS เนี่ยนะคะ เข้ามาใน สอง สูตรค่ะ ก็คือ IVIS Original หรือว่านิยมธรรมชาติ เป็นสูตรฟันขาวสะอาดอย่างอ่อนโยน ป้องกันหินปูนแล้วก็แบคทีเรียนะคะ กับสูตร IVIS Protection ค่ะ หรือว่าวิเศษบริสุทธิ์นะคะ ที่ทำให้ลมหายใจสดชื่นยาวนานปกป้องเหงือกและฟันค่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนนะคะ แน่นอนว่าคนเราก็ต้องการยาสีฟันที่สามารถแก้และป้องกันปัญหาได้หลากหลายค่ะ ดังนั้น IVIS ก็เลยใส่ใจใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นทับทิมเกาหลี ซึ่งมีส่วนช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ สามารถป้องกันและกำจัดหินปูน มีคอลลาเจนช่วยเติมความชุ่มชื้น มีพิมเสนแท้ป้องกันอาการเสียวฟัน ปกป้องเหงือกและคืนความสดชื่น อีกทั้งยังมีน้ำไผ่ฮักโกดะนะคะ ที่ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย แล้วก็ป้องกันปัญหากลิ่นปากได้อีกด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะสำหรับใครที่จะใช้ IVIS เนี่ยไม่ต้องใช้เยอะด้วยนะ เพราะว่าแค่บีบยาสีฟัน IVIS หนึ่งในสามของแปรงก็เพียงพอแล้วนะคะ สามารถแก้ปัญหาช่องปากได้ครบ ตอบโจทย์ความต้องการและที่สำคัญ นอกจากจะใช้วัตถุดิบธรรมชาติแล้ว IVIS ก็ยังออกแบบให้กล่องและหลอดยาสีฟันเนี่ยสามารถรีไซเคิลได้ด้วยค่ะ ดังนั้นบอกเลยนะคะว่านอกจากจะดีต่อกายแล้วเนี่ยยังดีต่อใจด้วยค่ะ
ตรงกับสโลแกนยิ้มใหม่ต้อง IVIS นะคะ
ถ้าสมมติว่าใครฟังแล้วอยากลองยาสีฟัน IVIS นะคะ ตอนนี้สามารถซื้อหาได้จากซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปแล้วก็ตามช่องทางออนไลน์ที่วิวลงไว้ให้ด้านล่างเลยค่ะ ใครสนใจก็ไปลองดูกันเลยนะคะ ส่วนตัววิวใช้แล้วชอบมากค่ะทุกคน และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวค่านิยมความงามและการรักษาปากรักษาฟันของคนไทยเราตั้งแต่อดีตจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่ทุกคนแปรงฟันให้ดูนะคะ หลายๆคนเข้าใจว่าการแปรงฟันเนี่ยจะต้องแบบถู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 แบบนี้อันนี้ทำไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าเหงือกเนี่ยพังหมดนะคะ จะเกิดการเหงือกร่นเลือดออกอะไรต่างๆ ค่ะ วิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องเนี่ยก็นี่แหละค่ะบีบยาสีฟันอย่าเยอะนะ บีบแค่หนึ่งในสามของตัวแปรงก็พอ เพราะว่าถ้าใช้ IVIS เนี่ยมันก็ไม่ต้องใช้เยอะนะ ทีเนี้ยวิธีแปรงก็คือเอายาสีฟันเนี่ยขยี้ลงไปบนฟันนะคะ ขยี้ขยี้ขยี้แล้วปัดลงขยี้ขยี้แล้วปัดลงค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่ขนแปรงสีฟันเนี่ยมันจะได้เข้าไปตามร่องฟันทุกคนแล้วพวกเศษอาหารต่างๆ มันก็จะได้หลุดออกมานะคะ และนี่แหละค่ะก็คือวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยววิวขอตัวไปแปรงฟันต่อก่อนค่ะทุกคน วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดี